เองเป็นโรงงานผู้ผลิตน้ำผึ้งนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เรามีฟาร์มผึ้งเป็นของตัวเองเราควบคุมคุณภาพน้ำผึ้งที่ซื้อไปจากเราเนี่ยครับหนึ่งเนี่ยคือน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับสองเนี่ยคือปลอดจากสารตกค้าง
โอเค
ครับผม
Honey วัน
ใช่ honey vinegar ครับ
ใช่ค่ะ
เราเอาน้ำผึ้งไปหมักครับให้มันเปลี่ยนจากน้ำผึ้งหวานๆเนี่ยกลายเป็นกรดช่วยย่อยอาหารครับผมแล้วก็ระบบขับถ่ายไม่จำเป็นต้องเก็บในตู้เย็นครับเราสามารถเก็บน้ำผึ้งเนี่ยสามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องได้เป็น
ค่ะ
สองถึงสาม ปีโดยที่มันไม่เสียเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซินเซียจาก Swana Channel นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในงาน Food and Hospitality ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้นะคะตอนนี้เรายืนอยู่หน้าบูธ ForaBee
ใช่ครับผม
หนุ่มข้างๆเซียก็คือชื่อพี่โต้งนะคะวันนี้พี่โต้งเป็นเจ้าของ product ForaBee พี่โต้งจะมาเล่าให้เราฟังทำความรู้จักกับแบรนด์
ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ForaBee ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผมก็
เชิญเลยค่ะ
อ่าผมคุณโต้นะครับจากเชียงใหม่ Healthy Product จำกัดนะครับเราเองเป็นผู้ผลิตน้ำผึ้งนะครับภายใต้แบรนด์ ForaBee ครับผม
ค่ะ มีมานานหรือยังคะสำหรับแบรนด์ ForaBee น้ำผึ้งเนี่ย
อ๋อตัวนี้แบรนด์ของเราก็มีมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับก็จริงๆเราเองเป็นโรงงานผู้ผลิตน้ำผึ้งนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ จุดเด่นของ ForaBee แบรนด์คืออะไรคะ น้ำผึ้งค่ะ
อ่าหนึ่งเนี่ยเรามีฟาร์มผึ้งเป็นของตัวเองนะครับสองเราอ่ารับซื้อนะครับผลผลิตจากการเลี้ยงผึ้งจากเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าที่เป็นลูกฟาร์มของบริษัทนะครับผมเราควบคุมคุณภาพนะครับ
ค่ะ อา
อ่าเรามีการตรวจสอบคุณภาพของวัตถุดิบที่ก่อนการรับซื้อดังนั้นเนี่ยผู้บริโภคก็สามารถมั่นใจได้ว่าน้ำผึ้งที่ซื้อไปจากเราเนี่ยครับหนึ่งเนี่ยคือน้ำผึ้งแท้
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสองเนี่ยคือปลอดจากสารตกค้าง
ค่ะ โอเค
ครับผม
โดยส่วนใหญ่อะเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำผึ้งที่เราซื้อหรือดื่มกันทุกวันนี้มันสะอาดหรือไม่สะอาด
อันนี้ก็เรารับซื้อเรามีกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับไปหาแหล่งของเกษตรกรที่เอาน้ำผึ้งมาส่งเรา
ค่ะ
เนี่ยครับเรามีห้องแลบเนี่ยครับตรวจสอบทั้งคุณภาพของน้ำผึ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสารตกค้างไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำตาลในน้ำผึ้งก็เรียกได้ว่าเป็นข้อแตกต่างระหว่างน้ำผึ้งที่ที่
ค่ะ โดยทั่วไป
ประเภทใช่กับน้ำผึ้งโดยทั่วไปครับ
ค่ะ โอเค ได้ แล้วตอนเนี้ยจะเห็นน้ำผึ้งเริ่มจากตัวน้ำผึ้งตัวนี้ก่อนเลย
ใช่ครับ
เห็นมีแบบหลากหลายมากเลย อันนี้เป็น
ครับ
Coffee Honey อันนี้เป็น
ดอกลำไยครับ longan honey ใช่ครับก็
ดอกลำไย อ่ามันแตกต่างยังไงคะเนี่ย
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยรวมน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะไปเก็บน้ำหวานจาก ดอกไม้นะครับดอก
อ่าเขาจะไปกินน้ำหวานอ่า
ใช่ไปกินน้ำหวานนะครับถ้ามันอยู่ที่ดอกเนี่ยเราเรียกว่าน้ำหวานอ่าก็คือผึ้งเขาบินไปเก็บน้ำหวานมาแล้วก็ผ่านกระบวนการย่อยก่อนที่จะเอามาเก็บไว้ในรังเอาไว้กินตอนที่ตอนที่เขาขาดแคลนอ่าเพียงแต่ว่าเราคนเลี้ยงผึ้งเองก็ไปไปสลัดน้ำผึ้งออกมาจากในรังเพื่อเอาเอามาจำหน่ายให้กับโรงงานนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ทางโรงงานเองเนี่ยด้วยอาจจะเป็นหวังผลทาง
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
marketing นะครับเราก็เลยแยกจำแนกชนิดของน้ำหวานที่ผึ้งเขาไปเก็บมาซึ่งแต่ละดอกพวกนี้ครับมันก็จะมีฤดูบานของดอกไม้ที่แตกต่างกันนะครับ
รสชาติ กลิ่นแตกต่างกันไหมคะ
คุณประโยชน์โดยรวมเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันในส่วนของน้ำผึ้งแต่สิ่งที่แตกต่างเนี่ยก็คือสีกลิ่นรส
สีกลิ่นรสอา
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างถ้าในเมืองไทยเองนะครับน้ำผึ้งที่เราถือว่าขายดีที่สุดนะครับมีปริมาณเยอะที่สุดแล้วก็มี
ค่ะ
ส่งออกเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นจากดอกลำไย
ทำไมอะคะ
นะครับ
ทำไมถึงน้ำผึ้งดอกลำไย
เนื่องจากว่าเป็นน้ำผึ้งจากดอกลำไยเองเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยครับก็คือจะเป็นน้ำผึ้งที่
ค่ะ
มีกลิ่นหอมแรงก็
ก็คือเวลาเอาไปชงกับพวกเครื่องดื่ม
ใช่ ใช่เอาไปชงหรือว่าเอาไปผสมในส่วนประกอบอาหารอื่นๆเนี่ยเราจะได้กลิ่นของน้ำผึ้งเนี่ยค่อนข้างเด่นชัด
เมื่อกี้ได้ยินบอกว่าเป็นโรงงานเองด้วย
ใช่ใช่ครับ
ก็คิดค้นแล้วก็สูตรใหม่ๆ
ใช่ครับมีทีม อาร์ แอนด์ ดี เราก็มาคิดกันในทีมว่านอกเหนือจากน้ำผึ้งธรรมดาเนี่ยซึ่งบางทีเราเอาไปเสนอลูกค้าเนี่ยเขามีใช้งานอยู่แล้วเนี่ยเราก็เอ๊ะมาต่อยอดเป็นอะไรได้อีกบ้างเนี่ยครับก็
ค่ะ อาค่ะ มีตัวไหนบ้างคะ
อ่าคือ เริ่มจากช่วงแรกเนี่ยครับกลุ่มลูกค้าที่เรา target ไว้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพนะครับอ่าเราก็
Honey วัน
ใช่ honey vinegar ครับ
ใช่ค่ะ
เราเอาน้ำผึ้งไปหมักครับให้มันเปลี่ยนจากน้ำผึ้งหวานๆเนี่ยกลายเป็นกรด acetic acid ที่มีรสเปรี้ยว
ค่ะ
อ่าถ้านึกภาพไม่ออกก็กระบวนการผลิตเดียวกันกับ Apple Cider เลย
อ๋อโอเค
อ่าหรือจะเรียกเป็น Honey Cider ก็ได้เนี่ยครับฟังก์ชันหลักของเขาเนี่ยมันมันเป็นกรดนะครับกรด
ค่ะ ค่ะ
acetic acid นะครับดังนั้นเนี่ยประโยชน์ของเขาก็คือเราช่วยย่อยอาหารครับผมแล้วก็ระบบขับถ่ายเนี่ยครับอ่า
ค่ะ อ๋ออันนี้ดีต่อสุขภาพค่ะ
ดีกับสุขภาพอ่าวิธีทานก็คือเราสามารถนำอันนี้ขวดนี้ที่เราจำหน่ายอยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบเข้มข้นนะครับเราก็
อ๋อค่ะ
อ่าไม่มี food additive อะไรเลยนะครับเราหมักจากน้ำผึ้งอย่างเดียวอ่าแล้วก่อนที่เราจะบรรจุใส่ขวดเราก็ปรับรสชาติด้วยน้ำผึ้งอีกทีหนึ่งนะครับอ่า
ทานง่ายไหมคะเนี่ยรสชาติ
ดื่มง่ายครับถ้าใครที่ชอบทาน Apple Cider เนี่ยครับบางที อ่าข้อเสียของ Apple Cider อย่างหนึ่งก็คือว่าอ่ารสชาติมันจะค่อนข้างเปรี้ยวเปรี้ยวฉุน
แล้วก็เกี๊ยวเปรี้ยวฉุนใช่ๆ
ใช่ใช่ครับเราบางทีเราเราต้องดื่มน้ำผึ้งตามหรือว่าผสมกับน้ำผึ้งหรือว่าเครื่องดื่มอื่นๆแต่ตัวเนี้ยเราแค่ผสมใส่น้ำแข็งใส่โซดาหรือว่าใส่กับผสมกับน้ำเปล่าก็ได้จบเลยดื่มง่าย
ค่ะ อันนี้ดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็น
ใช่ครับดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับครับ
โอเค โอเคนอกจากตัวนี้แล้วตัวไหนอีกคะ
อ่าตัวนี้ต่อมาก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็เราเรียกว่า
อันนี้เป็น
Honey Vinegar Light
อ่า
อ่าคือก็ยังเป็นแนว healthy อยู่นะครับแนวสายรักสุขภาพอ่าเพียงแต่ว่าในกระบวนการหมักเนี่ยเราก็มีการเติมน้ำผลไม้เข้าไปอ่าตอนนี้ก็มีอยู่สามรสชาติก็เป็นอ่าตัวของเสาวรสมังคุดแล้วก็รสมะนาว
ค่ะ ค่ะ จะบอกว่าเสียงที่ดังมาข้างๆจากเอ่อข้างๆของเราก็คือเขากำลังแข่งกันอ่าแข่ง
อ่า กาแฟ
กาแฟกันอยู่นะคะ ก็เขาอาจจะมาหยิบน้ำผึ้งจากแถวนี้ไป
<laughs>
<laughs> ซินเซียเห็นมีตัวนี้ด้วย Honey Jelly อันนี้ก็คือเป็นอะไรคะเนี่ย
ใช่ครับ ก็ พอดีปีนี้นะครับที่มาออกงาน เอฟ เอช ที นะครับก็คือเราตั้งใจที่จะมาหากลุ่มลูกค้าใหม่นะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มร้านอาหารอย่างเงี้ยครับที่สนใจเอาผลิตภัณฑ์ของของเราเนี่ยไปใช้งานใช้ชงในในหลังร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เขาเขียนว่า Honey Lemon Jelly Topping ใช้สำหรับท็อปปิ้งในกาแฟ
ใช่ใช่ จ้าเป็น dressing เป็นท็อปปิ้งในพวกเครื่องดื่มอย่างเงี้ยครับหรือว่าบางคนก็จะเอาไป
dressing
top พวกไอศครีมก็ได้นะครับ
แล้วรสชาติเป็นยังไงคะเนี่ย
มันก็จะออกเปรี้ยวอ่าตัวนี้เป็นวุ้นคาราจีแนนนะครับอ่าก็มีมีกลุ่มลูกค้าผมที่ไปใช้งานก็เอาไป
อ๋อ อ๋อ เป็นวุ้น
top ในถ้วยไอศครีมอ่าแต่หลักๆก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มครับ
โอเค ซินเซียถามเผื่อกับคนที่แบบว่าวิธีการเก็บน้ำผึ้งโดยทั่วไปตามบ้านทั่วไป
ครับ
เอ่อบางทีเนี่ยซินเซียก็จะเอาน้ำผึ้งไปใส่ตู้เย็น หรือบางทีก็จะวางตั้งไว้เลย
ครับ ครับ
อันไหนเป็นวิธีการเก็บรักษาที่ถูกต้องอะคะเนี่ย
ครับ อ่าถ้าน้ำผึ้งปกติเนี่ยครับด้วยความชื้นของเขาเองเนี่ยครับแล้วก็ปริมาณน้ำตาลความหวานเนี่ยมันค่อนข้างเข้มข้นดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บในตู้เย็นครับเราสามารถเก็บน้ำผึ้งเนี่ยสามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องได้เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองสาม ปีโดยที่มันไม่เสียเลยนะครับอ่าคือถ้าเก็บได้ดีที่สุด
อืม โอเคแล้วมด มด
เก็บในอุณหภูมิมดขึ้นครับ
มดทานอยู่แล้ว ขึ้นอยู่แล้ว
บางคนมีความเชื่อว่าเอ๊ะน้ำผึ้งน้ำผึ้งจะมดมดจะไม่ขึ้นนี่ครับจริงๆไม่เกี่ยวครับอ่าคือมดเขาเขาอ่าเพียงแต่ว่าไอ้ที่ว่ามดไม่ขึ้นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเพราะว่ามันความความชื้นของน้ำผึ้งเนี่ยมันค่อนข้างสูงทีมดไปกินแล้วมันอาจจะแบบอ่าติดอยู่ในตรงน้ำผึ้งแล้วมันออกยากอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำผึ้งก็คือมดมดขึ้นครับ
ได้ ก็ได้ยินมาหลายอย่างแล้ว
ครับ
เดี๋ยววันเนี้ยมีตัวไหนที่อยากให้ทางจะได้ชิมบ้างคะ
ครับอ่าตัว Honey Cider ครับ
โอเค ตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้ครับผม
อันนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
อ่า ใช่ครับผม
ก็คือตัว Honey Cider เนี่ยก็คือมีกลิ่นและรสชาติแตกต่างกันไป
ใช่ตอนนี้เรามีอยู่เจ็ดรสชาตินะครับก็มีเป็น
ค่ะ
Honey Cider รส Original นะครับรสพีชยูสุนะครับอ่าองุ่นเคียวโฮอย่างเงี้ยครับมีรสอ่าแอปเปิลเขียวกีวีเนี่ยครับอ่าก็คือเป็นน้ำผึ้งหมักของเราเนี่ยแหละครับเป็น Honey Vinegar เนี่ยเพียงแต่ว่าเราเอามา แต่งกลิ่นนิดนึงนะครับเพื่อให้ cost เนี่ยมันสามารถเอาไปใช้งานร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารต่างๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ชงหลังบ้านได้อะไรเงี้ยโดยเมนูที่ง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็จะอิตาเลียนโซดานะครับเป็น
ค่ะ
peach honey cyder Italian soda เนี่ยครับก็คือเอาตัว honey cyder ของเราเนี่ยครับ อย่างสมมติว่าแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับเราก็ใช้แค่ประมาณประมาณออนซ์ครึ่งนะครับประมาณ สี่สิบห้า
ค่ะ
มิลลิลิตร อ่าแล้วที่เหลือเราก็แค่
ค่ะ
top ด้วยน้ำแข็งแล้วก็โซดาเราก็สามารถขายได้แล้วเนี่ยครับง่าย
ก็พูดง่าย ก็พูดง่ายๆว่า foodservice หรือว่าผู้ประกอบการท่านไหนสนใจอะค่ะ ก็สามารถเอาไปทำต่อได้ได้ง่ายมากขึ้น
ใช่ใช่ครับผม
โอเค ก็ท้ายเนี้ยค่ะเจนเซอยากให้ ForaBee ค่ะ ฝากถึงผู้ประกอบการหรือ foodservice ด้วยค่ะ
ครับก็เรา ForaBee เองนะครับก็อย่างที่บอกถ้ากลุ่มลูกค้าหรือว่าผู้ประกอบการท่านไหนสนใจที่จะเอาน้ำผึ้งนะครับไปเป็นส่วนผสมในอาหารหรือว่าเครื่องดื่มก็สามารถติดต่อเราได้นะครับรับรองว่าราคาเป็นมิตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณภาพแล้วก็อร่อยแน่นอนครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะคะเจนเซียขอบคุณมากนะคะสำหรับ ForaBee
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวเราไปเดินบูธอื่นต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ ครับบ๊ายบายครับ